แย่แล้ว เอาไงดี ในเมื่อเธอมีอาการบ้าคลั่ง โอ๊ยมันต้องล้มอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย ฉันจะฆ่าเธอเดี๋ยวนี้แหละ ตายสักเถอะนะ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ฮะ นี่มันท่านอาจารย์นี่
ฮ่าฮ่า ฮะ เจษฎา นาย
เธอรีบหนีไปสิ เธอจะนั่งฉันทำไมอ่ะ รีบหนีไปแล้วเข้า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย